ซื้อสลากออมทรัพย์ชุดมังกรหยก 900,000 บาท การันตีถูกรางวัลทุกงวดนะครับ รวมผลตอบแทนประมาณ 7,920 บาทนะครับ กับสลากออมทรัพย์ธกส.ชุดมังกรหยกฝาก 100 ลุ้น 10 ล้านบาท ในทุกๆเดือนเลยนะครับ มีโอกาสลุ้นนะตลอดเวลานะครับ เพราะนั้นตลอดเวลาที่ยังคงฝากอยู่นะ เราไปดูรายละเอียดกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย สลากออมทรัพย์ธกส.ชุดมังกรหยกนะครับ ผู้มีสิทธิ์ฝากบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ 7 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทย กลุ่มนิติบุคคล นิติบุคคลส่วนราชการที่มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยทุกประเภท การรับฝากนะครับ รับฝากหน่วยละ 100 บาท ผ่านแอปพลิเคชัน BAAC Mobile หรือเคาน์เตอร์ธนาคาร ตั้งแต่วันที่ 17 พฤษภาคม 2568 เป็นต้นไป อายุการรับฝาก 2 ปี ครบกำหนดแบบวันชนวันนับตั้งแต่วันที่ฝาก อัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขในการจ่ายอัตราดอกเบี้ย ผู้ที่ฝากถึงวันครบกำหนดระยะเวลาการฝาก 2 ปี จะได้รับอัตราดอกเบี้ย หน่วยละ 0.4 บาทนะครับ คิดเป็นอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.2 ต่อปี โดยธนาคารธกส.จะทำการโอนเงินต้นและดอกเบี้ยเข้าบัญชีออมทรัพย์คู่โอนของลูกค้าให้อัตโนมัติ ผู้ฝากไม่ครบ 3 เดือน ธนาคารจะคิดค่าธรรมเนียมการถอนจากมูลค่าสลาก 2 บาทต่อหน่วย ถอนคืนได้ 98 บาทต่อหน่วย ผู้ที่ถอนคืนก่อนครบกำหนดจะไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ย จำนวนรางวัลและเงินรางวัลต่อครั้งนะครับ ประกอบไปด้วยเงินรางวัลต่องวดมีจำนวนสูงสุดรวมนะครับ 2,101,402 รางวัล เป็นเงินรางวัลสูงสุดนะครับ 96,990,000 บาท โดยประกอบไปด้วยรางวัลที่ 1 เสี่ยงหมวดจำนวน 1 รางวัล รางวัลละ 10 ล้านบาท รางวัลที่ 1 ต่างหมวดจำนวน 99 รางวัล รางวัลละ 10,000 บาท รางวัลที่ 2 หมุน 3 ครั้งนะครับจำนวนรางวัล จำนวน 300 รางวัล รางวัลละ 5,000 บาท รางวัลที่ 3 หมุน 10 ครั้ง จำนวน 1,000 รางวัล รางวัลละ 2,500 บาท รางวัลเลขท้าย 4 ตัวหมุน 1 ครั้งจำนวน 100,000 รางวัล รางวัลละ 600 บาท รางวัลเลขท้าย 3 ตัวหมุน 2 ครั้ง จำนวน 2 ล้านนะครับ รางวัล รางวัลละ10 รางวัลละ 10 บาท รางวัลพิเศษเสี่ยงหมวดมี 16 รางวัลด้วยกัน รางวัลละ 1 ล้านบาทนะครับ โดยจะจับ นะครับครั้งละ 2 รางวัลนะครับ รางวัลละ 1 ล้านบาท โดยจับในปี 2568 ในเดือนมิถุนายน กันยายน และธันวาคม ปี 2569 เดือนมีนาคม มิถุนายน กันยายน ธันวาคม และปี 2570 ในเดือนมีนาคมนะครับนะรางวัลพิเศษห้ามพลาดเด็ดขาดนะ เพราะนั้นใคร นะครับสนใจอยากจะฝากนะครับอยากจะฝากจะออมในรูปแบบของสลากออมทรัพย์ธกส.ก็ห้ามพลาด ซื้อสลากออมทรัพย์ชุดมังกรหยก 900,000 บาทจะได้รับ 9,000 หน่วย 9,000 หน่วยนั้นจะการันตีถูกเลขท้าย 3 ตัว นะครับหมุน 2 ครั้งโดยจะถูกเลขท้าย 3 ตัวเลขละ 10 บาทจำนวน 18 หมายเลขด้วยกันนะครับ18 คูณ 10 ก็ 180 บาท 180 บาทคูณ 24 ก็ 4,320 บาท ครบกำหนดจะได้ดอกเบี้ยหน่วยละ 0.4 บาท คูณ 9,000 หน่วยเท่ากับ 3,600 บาท รางวัลบวกดอกเบี้ยรางวัล 4,320 บาทบวกดอกเบี้ย 3,600 บาทเป็น 7,040 บาทรับไปเลยนะครับ ครบกำหนดจะได้รับ100 บาท 40 สตางค์คูณ 9,000 หน่วยเท่ากับ 93,600 บาทรางวัล 4,320 บาทบวกกันเป็น 97,920 บาท ดอกเบี้ย 3,600 บาทบวก รางวัลที่ถูก 100% นะครับ 4,320 บาทเป็น 7,920 บาทนี่คือผลตอบแทนรวมทั้งหมดนะครับ ก่อนจากการสลากนะครับออมทรัพย์ชุดมังกรหยกเป็นชุดใหม่นะครับใครสนใจก็ลอง ลุ้นดูนะลองซื้อดูนะครับซึ่งเปิดให้ ซื้อได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับแคมเปญนี้จะเด็ดจะดวงใครจะถูกรางวัลยังไงลองพิมพ์มาใต้คลิปวิดีโอหน่อยนะครับเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไง ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตราหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย บัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ 300,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปีหรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน QR code นะครับเพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับเพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น 1 การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2 นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะเยอะมากนะครับ 3 มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4 นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็3ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ